สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะ ตัว สองจุดสอง นะ ปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็นตัว ตัว เอ็ม ซี นะฮะ วันนี้รถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เขาจะมา service นะ ในเชิงป้องกันนะฮะ เชิงป้องกันไว้ก่อนนะ ก็สิ่งที่เขาจะทำก็คือมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวน้ำมันเฟืองท้าย และอีกอย่างหนึ่งในเชิงป้องกันคือเขาจะเปลี่ยนตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนะฮะ เป็นแบบปั๊มแบบเฟืองนะฮะ เพราะว่าปัญหารุ่นนี้ก็คือจะมีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องแตกกันอยู่บ่อยๆ เพราะของเดิมมันเป็นปั๊มแบบใบพัด แต่ลูกใหม่นี้มันจะเป็นปั๊มแบบเฟืองแล้วนะฮะ เปลี่ยนเป็นแบบเฟือง แล้วก็เปลี่ยนตัวฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องนะฮะ ให้เป็นแบบฝักบัวยาวนะ เพราะว่าในรุ่นปีนี้ฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องยังเป็นแบบสั้นอยู่นะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบยาวซะ เพื่อที่ให้การดูดน้ำมันเครื่องเพียงพอทุกรอบการทำงานของเครื่องยนต์นะฮะ เพราะว่าปากยาวนี้มันจะลงไปถึงก้นอ่าง จะทำให้การดูดน้ำมันเครื่องเพียงพอจะไปช่วยใน